สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างต้นอีแต๋นซิ่งครับ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวดูรถขนอ้อยครับ คันนี้ สองคันครับ มีคันนี้กับคันนี้ฮะ นี่ คันม่วงๆ เนี่ย จำได้ไหม ตัวเล็กแต่แรงมากเลย แต่ทุกปีนี้เขาเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์สองคันเลยครับ โอ้ ไม่ใส่สูบเยอะแล้ว ใส่เครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์ก็แรงด้วย ถูกด้วย ถูกกว่าคูโบต้าครับ นี่ก็ประมาณ 6-7 ตันแหละ เกียร์สองลูกเหมือนเดิมฮะนี่ โอ้ หม้อน้ำแต่งอะ นี่ เครื่องอะไรนี่ เครื่องอะไรวะ เดี๋ยวดูก่อน โอ้ มีเทอร์โบด้วย น่าจะเป็นเทอร์โบติดเครื่องมา นี่ครับ ก็เขียนว่าเทอร์โบตรงนี้ อันนี้เครื่องโอยนิสสันเลย
นะ เครื่องเบียร์
ฮะ
เครื่องเบียร์
เครื่องเวียแบบนา เครื่องเวีย
ฮะ
เครื่องเวียแบบนา
อ๋อ เครื่องรุ่นเวียเนี่ย
รุ่นนาเอ้ย นิสสันหรือสเดย์หรือมิตซู
มิตซูนี่ไง
น่าจะเป็นมิตซูครับ แต่ว่าดูคันนั้นครับ คันนี้ก็น่าจะเป็น โอ้ คันนี้ไม่มีเทอร์โบครับ แต่คันนั้นมีเทอร์โบ อ่ะ ก็เหลือประมาณนี้ฮะ ก็ประมาณน่าจะเต็มรถสองคันพอดีอะ โอ้ ไปจอดโดนลมด้วยตรงนั้น อ่ะ เดี๋ยวจะขยับรถไปข้างหน้าครับ ต้องดันตูดช่วยหน่อยครับ โอ้ เสียงวีดเลย เสียงเครื่องยนต์วีดเลย โอ้ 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 ดินมันน่วมเลยอะ ขึ้นเนิน ขึ้นเนินนิดหน่อย มีเสียงวิววิว ไปยังไงอะ ไปยังไง ไม่มีทาง เอาเบียดไปเลย โอ้ โอ้ ไปได้อยู่ครับ ไปได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ เลี้ยวไม่พ้นอะ หรือยังไง หรือจอดไว้ตรงนั้น จะเติมให้มันเต็มหรือเปล่า อ๋อ ตั้งลำแล้วจะเติมอีกอะ มีเทอร์โบ เกียร์ลูก สองลูกอีก โอ้ แรง อ่ะ เดี๋ยวจะเติมตรงกลางให้มันเต็มเลยฮะ ให้มันแบบว่า กะว่าเหลือใส่คันสีม่วงนั่นพอดีอะ อุ้ย เสี่ยน็อตมีสติกเกอร์สาวนุ่นดัมซิ่งด้วย นี่ คุ้นๆ ไหม สาวนุ่น สาว โห เล่นจนมืดค่ำแล้ว อัดให้มันหมดครับ เพราะว่าเที่ยวสุดท้ายแล้ว เอา เดี๋ยวไอ้ ตั้งลำยังไม่ได้ครับ มันต้องรถไถ รถคีบช่วยดันตูด เพราะว่าทางขึ้นน่ะ มันเป็นชันนิดหนึ่งอะ เผื่อว่ามันจะขึ้นไปแล้วมันหนักหลังครับ แล้วล้อหน้ามันจะลอย โอ้ เสียงนิ่มๆ ครับ ไม่ได้ทำท่อมา ของเจรัต มีทางไว้ด้วยครับ กลางวันนะ ก็น่าจะมองเห็นกันอยู่เนาะ ลางๆ ครับ ก็ต้องขออภัยด้วยครับ เพราะว่าเขาเพิ่งขึ้นเสร็จเมื่อกี้ โอ้ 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 เงือบงาบ เงือบงาบเลย โอ้ ฝุ่นตลบเลย หนักครับ ไม่ต่ำกว่า 11 ตันครับ ทางขึ้นตรงนั้นครับ มันจะชันนิดหนึ่ง เดี๋ยวเอาคีบประคองครับ โอ้ จะเหยียบส่งก็ไม่ได้ครับ มันจะกระโดด ปึ๊บ เอาได้แล้ว เหลืออีกคันหนึ่งครับ